ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับนายหนึ่งคนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะฮะจะมารีวิวแอปนะครับที่ช่วยดาวน์โหลดนะครับสำหรับคนที่ใช้ 3G นะครับแล้วก็ อินเทอร์เน็ตนะครับที่ไม่ค่อยแรงหรือว่าไม่ค่อยเสถียรนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า ADM นะครับตัวนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดใน Play Store นะครับผมว่าก็มีหลายคนที่รู้แล้วแล้วก็ใช้แล้วนะครับ แล้วก็หลายคนที่ยังไม่รู้แล้วก็ยังไม่เคยใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมจะเปิดจะโหลดเกมแล้วกันนะครับสักเกมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม ขอเข้าโคมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเขานะครับ โอเค อย่างเช่นผม อยากได้เกมนี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกมอะไรเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปที่ดาวน์โหลดก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งนะฮะ อินเทอร์เน็ตผมก็ไม่ค่อยเสถียรเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเจอไฟล์หรือว่าเจอแฟ้มที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ให้ท่านทำการกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเขาจะเด้งหน้าต่างขึ้นมาเป็นคำถามนะครับ ถามว่า ทำงานเสร็จสิ้นโดยใช้อะไรเหรอ เราก็เลือกไปที่ ADM Editor นะครับตัวนี้นะครับ สามารถใช้ตลอดเวลาหรือว่าเพียงครั้งเดียวก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะขอใช้แค่เพียงครั้งเดียวนะครับ ก็กดไปเลยนะครับ เพียงครั้งเดียวนะครับ เอาแล้วตัวนี้มันขึ้นมายังไงเนี่ย จากนั้นนะครับเขาก็จะเด้งขึ้นมาอีกว่าเป็นคำถามว่าจัดการนะครับ การจัดการนะครับ เจ้าตัว ADM นะครับสามารถ เขาเรียกว่าไงวะ เปลี่ยนเส้นทางในการดาวน์โหลดได้นะครับ ส่วน URL นะครับ ตรงนี้นะครับ URL ก็คือ เป็นชื่อเว็บนะครับที่เราดาวน์โหลดมาเราดาวน์โหลดของเว็บไหนนะครับ เข้าใจนะครับ แล้วก็ตัวที่2ครับชื่อไฟล์นะครับ ชื่อไฟล์ก็คือชื่อแฟ้มที่เราต้องการจะโหลดนะครับ แล้วเราก็สามารถนะครับเปลี่ยนเส้นทางได้นะครับ โดยการกดรูปแฟ้มตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เปลี่ยนเส้นทางในการดาวน์โหลดนะเอ้ยถูกแล้วในการดาวน์โหลดนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าลิ้นพันกันเหลือเกินนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถย้ายไฟล์ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะ ไม่ขอย้ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะครับ โอเค ก็กดยกเลิกไปนะครับ จากนั้นนะครับก็คือเพิ่ม เขาก็จะมีแท็บนะครับข้างล่างเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็มีดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เพิ่มคิวนะครับ เพิ่มคิวคือการเพิ่มคิวในการดาวน์โหลด สมมุติ ท่านผู้ชมนะครับดาวน์โหลด แอปหนึ่งทิ้งไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ แต่มันยังดาวน์โหลดไม่เสร็จนะครับ เราก็ทำการกดเพิ่มคิวได้นะครับ เมื่อแอปที่ท่านดาวน์โหลดไว้ล่วงหน้านะครับ โหลดเสร็จ แล้วก็เขาก็จะมาโหลดตัวนี้ให้เรานะครับ แล้วก็มีดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดนี่ก็คือ ท่านผู้ชมยังไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรไว้ล่วงหน้านะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ไอ้เจ้าตัว ADM นะครับจะขึ้นอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมแท็บบาร์บนนะครับ เราสามารถปาดทาร์ลงมาได้นะครับ เห็นไหมฮะก็เจ้าตัว ADM นะครับกำลังเริ่มทำงานกำลังเริ่มที่จะดาวน์โหลดให้เรานะครับ ข้อดีของ ADM นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปให้ดูนะครับ ข้อดีของเขาเลยนะครับ คือเขาไม่ได้โหลดแบบ ไอ้พวกโคมหรือเบราว์เซอร์ที่เราใช้โหลดกันนะครับ ก็คือโคมหรือเบราว์เซอร์เนี่ยเวลาที่มันดาวน์โหลดเนี่ย มันจะดาวน์โหลดแบบไฟล์ใหญ่มาเลยนะครับ ก็คือ ยังไงอ่ะมันจะ สมมุติเราดาวน์โหลดแฟ้มเนี่ยมัน ขนาดแฟ้ม1กิกใช่ไหมครับ มันก็จะโหลดเต็ม1กิกมาเลยนะครับ เมื่อบางทีเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ1กิกเนี่ยนะครับ มันกินเวลาด้วยนะครับ แล้วก็แฟ้มที่ได้มาบางทีมันอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ส่วนเจ้าตัว ADM เนี่ย ขณะ ก็ สมมุติว่าเราโหลดเกมนี้มา1กิกใช่ไหมครับ เจ้าตัว ADM นะครับ เวลามันดาวน์โหลดนะครับ มันจะแตกเป็นไฟล์ย่อยๆครับ ก็เอาเป็นว่ามันแตกเป็นทีละ 200 MB 200 MB ใช่ไหมครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยไอแอป ADM เนี่ย มันจะทำการบีบอัดไฟล์ให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็คือ ไฟล์ที่ได้มาก็จะสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็พอมันบีบอัดไฟล์เสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็น1กิกนะครับ ตามที่เราดาวน์โหลดมาเลยนะครับ แล้วก็ ไฟล์ของเราก็ยังสมบูรณ์แบบอีกด้วยนะครับ ไม่มีการแบบ ตกหล่นหรือเสียหายอะไรนะครับ ก็อินเทอร์เน็ตผมไม่เสถียรนะครับ ก็เห็นเลยนะครับ โหลดไม่ขึ้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ เมื่อเราหาแฟ้มนะครับที่ ADM มันโหลดมา ไม่อะไรนะไม่พบนะครับ เดี๋ยวผมขอลบก่อนนะครับ เราสามารถลบพร้อมไฟล์ได้ด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเรากดออกไปเลย กดออกไปแบบนี้เลยนะครับ คือปิดทัชเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเจ้าตัว DM มันก็ยังค้างอยู่นะครับ เราจะทำยังไงให้มันหายไปนะครับ ก็เข้าไปที่ ADM อีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามานะครับ กดมาที่ 3 จุดแถบบาร์บนตรงนี้นะครับ กดมา1ทีนะครับ ก็กด ออกนะครับ ก็คือปิดนั่นแหละนะครับ ปิดออกไปเลยนะครับ ก็เจ้าตัว ADM มันก็จะหายไปแล้วนะครับ สำหรับคนที่โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ แต่ว่าหาใน ADM ไม่เจอนะครับ ก็เข้ามาที่ EX File Explorer นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้มีติดเครื่องไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยหาไฟล์ได้ง่ายขึ้นนะฮะ โอเค จากนั้นนะครับ ให้เรา ปาดทาร์มาทางด้านขวานะครับ ด้านขวาหรือด้านซ้ายวะเนี่ย นะครับ พอปาดมาปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นแฟ้มที่ชื่อว่า ADM นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กดเข้ามาหนึ่งทีนะครับ แล้วก็พอกดเข้ามาปุ๊บ มันจะเจออีกแฟ้มหนึ่งที่ชื่อว่า อะไรวะแฟ้มไมล์นะครับแฟ้มไมล์แฟ้มไมล์หรือแฟ้มใหม่วะแฟ้มไมล์นะครับ โอเคก็กดเข้าไปที่แฟ้มไมล์นะครับ ก็จะเจอแอปที่เราดาวน์โหลดมา แต่ในที่นี้ผมลบไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่เจอนะครับสำหรับคนที่หาไฟล์ที่เจ้าตัว ADM มันโหลดมาไม่เจอนะครับ ก็เข้ามาหาในนี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคละ โอเคแล้ว <laughs> นะครับ ก็คงจะละเอียดแล้วนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่เสียสละเวลามาชมคลิปผมในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณจริง ๆ นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้ยอดซับก็ทะลุเป้าที่ผมวางไว้แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริง ๆ นะครับ ถ้าไม่มีท่านผู้ชมก็คงไม่มีผมในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับนายหนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ